มนุษย์แม่งส่วนใหญ่ มันไม่ค่อยรู้จักการตื่นรู้ มันจึงฟัดกันอย่างกับหมา
การดำเนินชีวิตที่มีตัวตนเนี่ยเขาเรียกหลับ
เป็นเหตุทำให้คนเราเห็นแก่ตัวมากขึ้น
ถ้าคุณไม่เปลี่ยนตัวคุณเองคุณเปลี่ยนโลกไม่ได้
มันไม่ใช่นี่คือฉันนั่นคือโลกอะ
หนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นแหละ คือหนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงโลก
คือพี่เชื่อว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ไม่สนใจคำนี้ด้วยซ้ำว่า คือหมายความว่าไม่ได้พยายามจะเข้าใจอ่ะแต่จะเป็นคำถามเชิงแอนตี้ขึ้นมาเลยในใจด้วยไหมว่า ทำไมจะต้องตื่นรู้วะจะตื่นรู้ไปทำไม ก็ตื่นอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยก็รู้อยู่ว่าทำอะไรอยู่ เขาเขารู้ทุกคนจะบอกว่า กูก็รู้กำลังข้ามถนน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยจะต้องแล้วจะต้องรู้อะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พูดง่ายๆว่าชาวบ้านก็จะไม่คิดอะไรมากกินขี้เป้นอน แล้วก็ใช้เสรีภาพโดยไม่ต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบ ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงขอบเขตไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงศีลธรรมจริยธรรม ไม่สนใจสิ่งต่างๆซึ่งเป็นมิติทางจิตวิญญาณแม้แต่ศีลธรรมก็จะถือว่า เป็นส่วนเกินของชีวิตมนุษย์
เราเห็นไหมสังคมไทยทุกวันนี้แม่งบัดซบเลย เพราะมันตื่นรู้ภายนอกนั่นคือตื่นรู้ด้วยความงี่เง่าและความโง่ตื่นรู้ด้วยไม่ใช่รู้รู้ด้วยสติปัญญาแต่รู้ด้วยอารมณ์ของกิเลสตัณหา พลุกพล่าน
มันแล้วแต่จะนิยามนะ ถ้าตื่นรู้ใน ศาสนาพุทธศาสนาเนี่ย มันเริ่มต้นก็คือความรู้สึกมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเต็มที่อันนี้เป็นเป็นขั้นพื้นฐานเลยไม่ตกอยู่ภายใต้ความหลง ความหลงเนี่ยมันอยู่สองอย่าง คือไม่รู้ตัว กับไม่รู้ความจริง
เข้าใจยากไหมอาจจะยากสำหรับบางคนเนาะ
ยากสิเฮียไม่ยากได้ไง มึงต้องยากเพราะกิเลสตัณหามันมากถาโถมเข้าหามึงตั้งแต่เกิดพ่อแม่มึงก็ตัวกิเลสเหมือนกันตัวปลุกเร้ามึงไงตัวตื่นรู้มึงไงตัวทำให้มึงตื่นรู้ในแง่ผิดไงสังคมไทยมันตื่นรู้ในแง่ผิดเต็มไปหมดเลยมึงรู้ไหมพ่อแม่ทุกคนบอกลูกแม่งเอาเอาเปรียบคนอื่นมึงเอาเปรียบคนอื่นมึงต้องเก่งกว่าคนอื่นมึงต้องเข้าเรียนโรงเรียนดีๆมึงต้องสอบแข่งขันมึงต้องเรียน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 
ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องความสุข ความสุขในการมีชีวิตนะ ค่านิยมในสังคมเนี่ยมันไปคิดเรื่องเงินเยอะ ความมั่งคั่งหรือเวล
เราทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินมา เราฆ่าคนก็ได้ เราทุจริตคอร์รัปชันก็ได้ ทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินมา
เพราะโลกมันไม่ได้ถูกมองอย่าง ตามความเป็นจริงไงถ้าคุณเป็นคนไทยคุณมองว่าเอ้ยนี่ของประเทศไทย ถึงแย่งกันเนี่ยทุกเรื่องทะเลาะกันนี่คือคุณเป็นอเมริกันนี่คือประเทศคุณนี่คือทำไมไม่มองว่าโลกใบนี้ใบเดียวกันนะ เวลาคุณเผาป่าน้ำท่วมเนี่ยมันแยกไหมว่าประเทศไหนน้ำจะไม่เข้าไม่ใช่
ชิบหายแม่งล่อกันแบบ แย่งชิงฉกชิงก็คือ ไอ คิว เอาเปรียบมันจึงทำให้โลกชิบหายและวิบัติทั้งโลกไม่ใช่ประเทศไทย ความเจริญของวัตถุจึงนำไปสู่การแข่งแย่งและการเห็นวัตถุดีกว่าจิตใจ
เราดำเนินชีวิตอย่างมีความรู้สึกว่ามีตัวตน เนี่ยเขาเรียก การดำเนินชีวิตที่มีตัวตนเนี่ยเขาเรียกหลับ
สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นรากฐานของการเห็นแก่ตัวนะ คืออัตตา อัตตาก็คือความสำคัญมั่นหมายว่ามีตัวเราของเราตัวฉันของฉันตัวกูของกู อัตตนียาก็คือความยึดติดถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างที่นับเนื่องกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นสถานภาพ เกียรติคุณ ชื่อเสียง หัวโขน ยศทรัพย์อำนาจ บ้าน ที่ดิน รถลูกแก้วเมียขวัญ
สูงต่ำดำขาวยาวสั้นเย็นร้อนอ่อนแข็งถูกผิด นี่คือความเห็นใช่ไหมและเราก็ยึดติดในความเห็นอันเนี้ย ยึดติดในสิ่งที่มากระทบ ยึดติดความเห็นยึดติดความหมายของภาษา ใครว่าเราเป็นหมูเป็นหมาเราโกรธใช่ไหมเนี่ยเรายึดติดในภาษายึดติดในรูปแบบขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม ความยึดติดเหล่านี้เนี่ย คือปัญหาของชีวิตเรา
คือธรรมดาเราเหมือนกับหลับอยู่ เราไม่ค่อยสนใจตัวเอง เราไม่สนใจว่าเราเป็นใครเราไม่สนใจอะไรเลยเกี่ยวกับตัวเรา
มันบ้าเลือดเอนทรานกันมันบ้าเลือดไปร่ำรวยกันเป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ตื่นรู้ ไม่ตื่นรู้ว่าตัวเราหลงเข้ามาอยู่ใน ความคิดที่เป็นขยะของตัวเองอ่ะ คืออยู่ในกองขยะแห่งความคิดอ่ะมันก็ยังไม่รู้ว่าฉันหลงในกองขยะแห่งความคิดและไอ้ขยะความคิดเนี่ยมันก็เตือนเรา ด้วยการที่ทำให้จิตใจเราหงุดหงิดขุ่นมัว เราก็ไม่ฝึกวิชาดูจิตใจอีกอ่ะกระทรวงศึกษาสอนให้ใช้แต่ความคิดมันก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวใจมันเละไปแล้วเพราะไม่ได้สอนเรื่องใจ
มึงรู้ไหมเด็กเกิดมาด้วยความสดใสสว่างไอสัตว์พ่อแม่สังคมไทยแม่งกระหน่ำให้ลูกแม่งไร้ซึ่งจินตนาการ แม่งตื่นรู้แบบโง่ตื่นรู้แบบเอามันจึงคดโกงไงไอ้เหี้ยแม่งคดโกงทั้งประเทศเลย ทำไมเพราะมึงตื่นรู้ในการเอาไงทำไมมึงไม่ตื่นรู้ในความสุขล่ะใช่ไหมไอ้เหี้ยแว่น มึงก็เหมือนกันไอ้เหี้ยใช่ไหม มึงเข้าใจปะนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาของสังคมไทยมึงรู้ป่ะ เพราะมึงถูกพ่อแม่อบรมมึงมาแบบตื่นรู้ทางการเอาเปรียบและเอา
ไอ้ตัวกูตัวฉันนี่มันเป็นกำแพงที่ขวางกั้น เรากับสรรพสิ่งเกิดการแบ่งเขาแบ่งเราขึ้นมาแต่ถ้าตื่นรู้ขณะที่เรียกว่า ไม่มีอวิชชา นะ มาบดบัง ไม่มีความหลงนะ มาครอบงำจิตเนี่ย มันก็จะเป็นความตื่นรู้อย่าง เรียกว่า อย่างถาวร นะ เป็นความตื่นรู้ที่ เข้าใจความจริงของสรรพสิ่ง
คือมึงต้องมีสำนึกในการมองใหม่ ทุกเรื่องในโลกใบนี้ เริ่มจากตัวเองก่อนใช่ไหม ต้องให้ทุกคนมีการศึกษาเรื่องวิปัสสนาไม่ใช่ศาสนาพุทธนะไม่ใช่ เป็นวิธีการฝึกจิต ให้มองโลกตามความเป็นจริงสาระมีอยู่แค่นี้เอง
ถ้าเราอยากจะ เข้าหาความจริง เราต้องอยู่บนความจริง ความจริง กับสิ่งปรุงแต่ง มันก็แยกกันอยู่แล้ว
คือความจริงมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก เข้าใจป่ะ เรากำลังพูดถึงสิ่งที่อยู่ภายนอก เวลาเราพูดถึงความจริงเรื่องหนึ่งเนี่ยทุกคนมองความจริงผ่านประสบการณ์ของแต่ละคน เราตัดสินทุกเรื่องทุกขณะ ด้วยประสบการณ์ปุ๊บปุ๊บชอบไม่ชอบเกลียดเดินเข้ามากูเกลียดมึงแล้วไอ้เหี้ยแต่งตัวงี้แม่งกวนตีนไอ้ หน้าตางี้แม่งเหมือนโจทย์เก่าไม่ดีฮะ เราตัดสินโดยที่เราไม่รู้ตัวอันนี้วิเคราะห์ให้ฟังคือทุกอย่างเนี่ยมันเป็น automatic ไง
มึงไม่สามารถเข้าใจตัวมึงเองได้ สมองมึงสามารถรู้ว่าตัวเองมึงมีความผิดอะไรบ้าง แต่มึงไม่สามารถแก้ปัญหาความผิดของตัวมึงได้นั่นก็คือการไม่รู้จักเลย สมองมึงรู้ว่ามึงมีอะไรไม่ดีมึงขี้ระแวงผัวมึง มึงขี้หึง สมองมึงรู้ มึงขี้ตนี เห็นป่ะมึงรู้แต่มึงไม่รู้ไง ดังนั้นถ้ามึงรู้มึงต้องเข้าใจตัวตนของมึงเองนั่นคือการบังคับ บังคับได้และเปลี่ยนได้เปลี่ยนความคิดบ้าง ก็คือเปลี่ยนสันดานมึงได้ เมื่อมึงเปลี่ยนไปที่ตัวสันดานของมึงหรือจริตของมึงมึงจึงเปลี่ยนสมองคิดของมึงได้ไง มึงจึงไม่ฆ่าแม่มึงและพ่อมึงไง มึงจึงไม่คดโกงไง
การเปลี่ยนตัวเราเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับ เปลี่ยนตัวเราเนี่ยยากที่สุดเลย ตัวเรา ซึ่ง มีความงกเป็นเจ้าเรือน เปลี่ยนจากความงกเป็นการให้ ไม่ใช่ง่ายนะครับทำยากทำได้ เปลี่ยนความเกลียดให้เป็นความรัก เปลี่ยนความหลงให้เป็นรู้รอบรู้จริงเป็นพื้นฐานเลยครับ
พอมีคนถามว่าตื่นรู้แล้วทำอะไรต่อวะ <laughs> เอาตื่นรู้ไปทำไมตื่นรู้ทำอะไรต่อ
เอ่อผมคิดว่า คุณูปการของการที่ แต่ละคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะตื่นรู้อะครับหรือว่าอยากจะเข้าใจ ตัวเองและชีวิตนะครับ ผมคิดว่า มันทำให้เราดำเนินชีวิตเนี่ย ด้วย ด้วยการที่เราใช้ศักยภาพความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยอย่างสูงสุดนะครับ ผมคิดว่ามนุษย์เนี่ยมัน ที่โลกมันวุ่นวายเพราะมนุษย์มันคิดคิดเป็นฮะ แต่สิ่งที่จะทำให้โลกวุ่นวายได้น้อยลงก็คือการที่มนุษย์มันคิดเป็นเนี่ยแหละ
มันก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวไง เมื่อมีความเห็นแก่ตัว มันก็จะเกิด เมตตากรุณา
ตื่นรู้แล้วก็ไป Oneness ตื่นรู้แล้วก็ไปเป็นหนึ่งเดียวกับทุกคนไปช่วยช่วยทำจิตอาสา
ใช่มันก็นำไปสู่การช่วยเหลือผู้อื่น เพราะอย่าลืมว่าตื่นรู้นี่คือการที่ตระหนักถึงความจริงว่าไม่มีตัวกูไอ้ตัวกูเป็นแค่สิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเผลอไปยึด ความตื่นรู้คือการตระหนักเห็นถึงมายาภาพ ดังกล่าวแล้วก็สามารถที่จะทำลายมายาหรืออวิชชานี้ลงได้
จิตคุณจะเริ่มมีเมตตามากขึ้นเพราะคุณเห็นโลกตามความเป็นจริงคุณไม่ได้เห็นว่าอ๋อเขาแกล้งคุณเขาอยากให้คุณเจ็บปวด เขาโกงคุณไม่ใช่คุณจะรู้สึกอ๋อเพราะเขาไม่มีเขาจนเว้ยเขาถึงต้องขโมยของเรา แล้วเราไม่ใจร้ายทำไมไม่ให้เขากิน เพราะเราไม่มีโอกาสรู้ว่าเขาจนไงคือเนี่ยการมองโลกมันจะเริ่มมีฐานข้อมูลที่กว้างขึ้น ไม่ใช่เอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นตัวตั้ง
ถ้าเราจะต้องมองมนุษย์คนหนึ่ง เราย่อมต้อง สำหรับความคิดพี่คือเราต้องมองทะลุถึงแก่นสาร ในตัวเขา เราต้องมองทะลุเสื้อเชิ้ต เสื้อสูท แล้วมองเข้าไปในใจเขา
ไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ยากรวยดีจนพิการชาติเชิดชาติกำเนิดอะไรคุณก็มีความงามของคุณ คือถ้าเกิดคุณเริ่มเข้าใจตัวนี้คุณจะมี self respect ใช่ไหมคุณจะเริ่ม respect ตัวเองในฐานะความเป็นมนุษย์ไม่ใช่ทุกอย่างคุณด้อยกว่าคนอื่นคุณผิดคนนั้นดีคนนั้นเลวมันไม่มีใครดีกว่าไม่มีใครเลวกว่าไม่มีเท่ากันทุกคนแม่งยูนิค
ต้องศรัทธาในตัวคนนั้น คนทั้งโลกด่าไอ้เนี่ยเลวไอ้นี่บ้า
แต่เราต้องเห็นมุมดีๆของเขา
ในหัวผมบอกไม่ใช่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 ไอ้ที่คุณเห็นด่าบ้านั่นแม่งพระจันทร์เนี่ยเห็นพระจันทร์ไหมสมมติพระจันทร์อยู่บนหัวเนี่ย เรายืนตรงเนี้ยก็บอกเมฆแม่งบางพระจันทร์ดำปีเออมึงย้ายไปยืนตรงนู้นเนี่ยพระจันทร์โคตรสว่างเลย เป็นเพราะเรามองเขาด้วยมุมมองที่เมฆบังไง
อ่า
แต่ผมเป็นโค้ชผมจะหมุนตัวผมไม่มองเขาอีกมุมหนึ่ง เลยเห็นไหมโอ้โห
สวย
ข้อดีคุณเยอะเลยคือคือคนที่มันติดคุกทำมาบ้าบอในประเทศนี้มันมีดีกันทุกคนนะ และที่ที่เขาเลวทุกวันนี้เพราะไอ้พวกคนดีเนี่ยตัวแสบ
<laughs> ไปตัดสินเขา
ไอ้พวกติดดี
เออ
ติดดีแล้วไปรังแกเขาติดดีแล้วไปสร้างเงื่อนไขเขา
สำนึกตัวเนี้ย องค์ความรู้แบบเนี้ย ทำยังไงให้ทุกคนมีความเข้าใจในคุณค่าของตัวเขาและเนี้ยจะเป็นแก่น เป็นต้นทุนในการที่คุณจะต้องเดินต่อ
เพราะว่าพี่เพิ่งเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันนะเริ่มเป็นมะเร็งเยอะ เขาก็จะพูดว่า ถ้าไม่เป็นมะเร็งเนี่ยก็ไม่หันมาเอาจริงยังปล่อยชีวิตไหลไปอย่างนั้นนะ เมื่อไม่มี จุดที่ ตัวเองเห็นว่ากำลังยืนอยู่ปากเหวอะ ไม่มีทางตื่นรู้หรอก อันนี้สำหรับคนกลุ่มใหญ่ๆเลยนะที่ที่ได้ยินมา
พระอาจารย์มองว่าการตื่นรู้เนี่ย มัน เกิดขึ้น ผ่านกระบวนการสองอย่าง หนึ่งเกิดจากการที่ชีวิต ได้พบกับ ประสบการณ์ ที่หนักหนาสาหัส อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วมันก็เกิดการเรียนรู้ครั้งสำคัญเป็นบิ๊กแบงทางวิญญาณ
จริงมันก็นำมาสู่ การเป็นคนแบบนี้เลยครับ <laughs> แล้วผมว่ามันจริงที่เขาพูดว่าแบบ คนเราจะเห็นธรรมชัดที่สุดฮะ ตอนที่เรามีความทุกข์ที่สุดเลยครับ
ประสบการณ์ตรงเนี่ยที่ชีวิตเราเปลี่ยนเนี่ยเป็นเพราะว่าเราตั้งคำถามกับตัวเอง ในในวันนั้นที่มันมีคำถามขึ้นมาแล้วมันเป็นคำถามที่ทรงพลังที่จะสามารถพลิกให้ชีวิตตื่น
เพราะอะไร พี่จะเป็นคนที่ตั้งคำถามว่าเพราะอะไร และเพราะการตั้งคำถามเนี่ยมันจึงนำไปสู่การรู้ ได้เร็วขึ้น